ครับ จะเป็นการทดสอบการควบคุมทิศทางของมอเตอร์ แล้วก็ความเร็วมอเตอร์นะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยครับ อันนี้จะเป็นมอเตอร์หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ ต่อไปก็จะเป็นมอเตอร์หมุนตามเข็มนาฬิกา ครับ ต่อไปก็จะเป็นการทดสอบมอเตอร์หมุนทวนเข็มนาฬิกาที่ความเร็วระดับหนึ่งนะครับ เราจะมาทดสอบที่ความเร็วระดับสอง อันนี้ก็เป็นมอเตอร์หมุนทวนเข็มนาฬิกาความเร็วระดับสามนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการทดสอบหมุนมอเตอร์ตามเข็มนาฬิกาที่ความเร็วระดับหนึ่ง ที่ความเร็วระดับสองนะครับ และที่ความเร็วระดับสาม